สวัสดีค่ะลูกค้า Lotto234 นะคะ วันนี้แอดมินกลับมาแล้วพร้อมกับสูตร ส.บางพลัดเล่มใหม่นะคะหน้าปกสีส้มสวยสันสดใสนะคะ ก็แต่ว่าต้องบอกนิดนึงว่า ส.บางพลัดเนี่ยเขาปรับใหม่นะคะ ลูกค้าคือเล่มเก่าเนี่ยมันจะใช้ได้แบบ1ปีใช่ปะที่เราเคยดูกันมาก็คือ1ปีเต็มเนาะแต่ว่าเล่มใหม่เนี่ยเขาก็จะใช้ตั้งแต่17มกราจนถึง1กรกฎาคมนะคะ คือใช้ได้ครึ่งปีเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเขาปรับใหม่ใช้ได้ครึ่งปีเท่านั้นนะคะสำหรับอาจารย์เนี่ยยังเป็นอาจารย์คนเดิมนะคะ เป็นอาจารย์คนเดิมเสือตกถังพลังเงินดีมีโชคเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะคะแอดมินดูแล้ว แต่เขาปรับสูตรเป็นรายครึ่งปีนะคะ เพื่อให้ดูง่ายนะคะราคา100 บาทเท่าเดิมเนาะทีนี้ภายในเล่มเนี่ยเป็นยังไงก็เหมือนเดิมนะคะ มีคำนำมีสูตรสอนคำนวณให้ด้วย อันนี้แอดมินทำแล้วนะ ใช้ได้ <laughs> เพราะว่าแอดมินเนี่ยไม่ค่อยเก่งเลขเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าสามารถคำนวณได้นี่ก็สุดยอดไปเลยนะ ข้างในเหมือนเดิมนะคะ มีเสือตกถังพลังเงินดี มีโชครับทรัพย์ให้เหมือนเดิมนะคะ ตัวเด่นตัวรองเหมือนเดิมเป๊ะเลยเนาะ แล้วก็ในเล่มนะคะยังมีเลขรับโชคปฏิทินให้นะคะ ปี 67 10 วิธีการดูแลสุขภาพง่ายๆนะคะ พี่เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่อาจารย์เขาแถมมานะคะในเล่มมีประมาณเท่านี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสถิติเล่มเก่าพร้อมกับงวด 30 ธันวาคมกันดีกว่า ขออนุญาตเจ้าของด้วยนะคะ เพราะว่าเล่มเก่าอันเนี้ย1คือไม่มีของแล้ว 2 ก็คือยังไงก็ขายไม่ทัน เพราะว่าแอดมินอัดคลิปวันเนี้ย อีก 2 วันหวยออกแล้วนะคะ 30 ธันวาก็ขอเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับลูกค้า Lotto234 และลูกค้าสูตร ส.บางพลัดด้วยนะคะ ก็เอา 30 มาให้ดูกันเพราะว่าเชื่อใจในผลงานของอาจารย์มากๆเลยนะคะ ยังไงเราเดี๋ยวดูสถิติแล้วก็งวด 30 ธันวากัน ทีนี้เนี่ยถ้าใครสนใจสั่งซื้อเล่มใหม่นะคะ สั่งซื้อได้เลยที่ www.lotto234.net นะคะ ตาม QR code ที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะ ในเล่มยังมีสถิติ ขอโทษค่ะ ในเว็บยังมีสถิติของสูตร ส.บางพลัดย้อนหลังให้ด้วยนะคะ ลองไปตามดูในเว็บไซต์ได้เลยเนาะ หรือว่าจะมีอะไรพูดคุยสอบถาม หรือว่าสั่งไม่เป็นหรือยังไงแชทไลน์มาหาแอดมิน ID @lotto234 มีแอดตรงนี้นะคะ หรือ Facebook Shopee Lazada นะ สั่งซื้อได้ทุกช่องทางเลยนะคะ แอดมินก็พร้อมตอบและปีใหม่นี้ก็ไม่หยุดด้วยนะคะ ปีใหม่นี้ไม่หยุดทำงานทุกวันเลยเนอะเพราะหวยออก 30 เนอะ31 เราขายเรียงเบอร์นะคะ วันที่ 1 อาจจะหยุดนิดนึง หยุดวันนึง หรืออาจจะไม่หยุดนะ ถ้าแอดมินขยันก็ไม่หยุดนะ ก็มานั่งทำงานนะคะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูสถิติของ ส.บางพลัดกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตลอดทั้งปี 66 เลยเนาะ ในงวด 17 มกราคมนะคะ ลูกค้าหวยออก 519 กับ 47 เนาะเลขรองเข้า 5 นะคะ ส.บางพลัดเขาก็จะมีเลขเด่นกับเลขรองเนาะเลขรองเข้า 5 และตัวงวดแรกของปีเลยนะคะ เข้า 951 3 ตัวโต๊ดนะคะ 951 3 ตัวโต๊ดไปเลยนะคะ 2 ตัว 1991 ไม่มี 4774 ไม่มีนะคะเข้า 3 ตัวก็ชื่นใจสุดๆแล้วนะ โอเค ต่อกันที่ 1 กุมภาพันธ์บ้างนะคะ 411 กับ 92 งวดนี้เข้าเด่น 4 นะคะ เข้าเด่น 4 3 ตัวยังไม่มานะ2ตัว 11 กับ 92 ไม่มีนะคะ เวลาลูกค้าไปซื้อเนี่ยก็อย่าลืมกลับตัวซื้อด้วยนะลอตเตอรี่นะคะ แนะนำเนาะ16 กุมภาพันธ์นะคะ 417 กับ 80 งวดนี้หลุดนะคะ ถ้าหลุดแอดมินก็จะบอกว่าหลุดไปเลยนะ อันนี้คือเป็นเล่มของแอดมินเองก็ทำสถิติเอาไว้เนาะ เราจะได้รู้ว่าจริงๆเนี่ยเล่มนี้มันเข้าอะไรบ้าง เข้าวิ่งดีไหม เข้า3ตัวดีไหม 2ตัวบนหรือล่าง อันไหนดีกว่ากันอะไรเงี้ย เราจะได้จับทางถูกเนาะ1 มีนาคมนะคะ 652 กับ 55เนอะงวดนี้เข้าเลขรอง 6 หลักร้อยนะคะ เข้าเลขรอง 6 หลักร้อยนะ อันนี้เสียดายนะ มี 5 มี 6 มี 3 เนอะพลาดไปแต้มเดียวเองนะคะ โอเค ประมาณนี้นะงวดนี้เข้าวิ่งนะจ๊ะ 16 มีนาคมนะคะ 873 กับ 73 เข้า 8 หลักร้อยนะคะ เข้า 8 หลักร้อย 2 ตัวไม่มานะ 7337 นะคะ ต่อกันที่งวด 1 เมษายนนะคะ 907 กับ 99 เลขรอง 9 นะคะ เลขรอง 9 เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ และที่สำคัญ 2 ตัว 99 เบิ้ลข้างล่างเข้าด้วยนะคะ งวดนี้คนไม่ค่อยเข้าเบิ้ลกันนะ งวดนี้ส.บางพลัดเข้าเบิ้ลนะคะ สวยนะ ต่อกันที่งวด 16 เมษายนนะคะ 906 กับ 71 เนาะ งวดนี้เลขเด่น 1 นะคะ เข้าเนาะ แล้วก็ 2 ตัว 3 ตัวไม่มา3ตัว 0660 ไม่มี 7117 ไม่มีนะคะ ตัวเด่น 2 ตัวมาตัวนะ ใช้ได้นะคะส.บางพลัดนะ ใครชอบตัวเด่นตัววิ่งนะคะ เอาไปดูเลขประกอบซื้อลอตเตอรี่ดูเล่มนี้ได้นะคะ 2 พฤษภาคมนะคะ 019 กับ 65 เนอะเข้าเลขรอง 6 นะคะ หลัก 10 เนาะ019 กับ 65 อ่ะงวดนี้เข้าเฉพาะหลัก 10 นะคะเลขรองนะคะ 16 พฤษภาคมนะคะ มาอีกแล้ว 3 ตัวนะ เด่นๆนะคะ 903 กับ 099 นะคะ เข้าเลขรอง 0 นะคะ และ 3 ตัว 309 903 3 ตัวโต๊ดเข้าอีกแล้วนะท่านผู้ชม นี่ เห็นไหมแอดมินบอกแล้วต้องตามดูได้นะคะ นี่เข้าเป็นงวดที่ 2 แล้วนะคะ 3 ตัวเนาะ ต่อกันที่ 1 มิถุนายนนะจ๊ะ 272 กับ 09 นะคะ จะเนิ่อทำไม 272 กับ 09 นะคะงวดนี้ไม่เข้านะอ้าวเราข้ามไปเลยเนาะ16 มิถุนายนนะคะ 872 กับ 30 งวดนี้ไม่เข้าแต่เสียดายตรงนี้มากๆนะมี 7 มี 2 นะคะ ไม่ได้จับ 8 มาเป็นหลักร้อยเท่านั้นเองนะ 3 ตัวก็เฉียดไปเฉียดมา อันนี้มี 8 ด้วยนะ ไม่ได้จับเข้าชุดเนาะ72น่ะเข้านะวันนี้ตัววิ่งไม่เข้านี่นะ1กับ 5 แต่มาเข้า 72 ข้างบนนะคะ เข้า 2 ตัว 72 ข้างบนเฉยนะสวยนะ ต่อกันนะคะในงวด 1 กรกฎาคมนะคะ605 กับ 16 นะงวดนี้เข้า 6 ทั้งบนทั้งล่างเลย และ 2 ตัว 6116 ข้างล่างนะจ๊ะ 2 ตัว 6116 นะจ๊ะ ใช้ได้นะคะ ต่อกันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ 530 กับ 62 เนาะก็เข้าวิ่ง 3 หลัก 10 ข้างบนนะคะ มี 5 มี 3 นี่เสียดายมากๆ เห็นปะ โอ้3003 ไม่มี 6226 ไม่มีนะจ๊ะ ต่อกันที่งวด 1 สิงหาคมนะคะ 453 กับ 11 เนาะวันนี้เข้าเลขเด่นทั้ง 2 ตัวเลย 4 กับ 1 นะคะ บนล่างแล้วก็ 2 ตัวล่าง 1 1 ก็มาจะเลขเบิ้ลนะ ปีนี้หวยออกเลขเบิ้ลเยอะนะคะ ซึ่งส.บางพลัดก็เข้าเลขเบิ้ลกับเขาเหมือนกันนะ ต่อกันที่ 16 สิงหาคม 782 กับ 67 งวดนี้ไม่เข้านะคะ 782 เดี๋ยวแอดมินดูดีๆก่อนบางทีตัวนี้ไม่เข้าแต่ข้างล่างเข้าเฉยนะ 82 28 67 76 ไม่มีนะผ่านนะจ๊ะ ต่อกันนะคะนึกว่า 1 กันยายนงวดนี้ก็ไม่เข้านะ 478 กับ 91 นะคะงวดนี้ผ่านเนาะ ต่อกันที่ 16 กันยายนนะคะ 812 กับ 46 งวดนี้เข้าเด่นทั้ง 2 ตัวเลยนะ ทั้ง 2 ทั้ง 6 เลยนะคะ แล้วก็ 2 ตัวบน 1221 เข้านะ 4664 เข้าข้างล่างนะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ลูกค้านี่ เห็นไหมงวดนี้เข้าสวยนะคะสำหรับ 16 กันยายนนะ ต่อกันที่ 1 ตุลาคมนะคะ 202 กับ 66 เลขรองเข้าวิ่ง 2 นะคะ ลูกค้าเข้าวิ่ง 2 ทั้งหลักร้อยและหลักหน่วยเลยนะคะ 2 ตัวมีไหม2 ตัวไม่มีนะคะ 2 ตัวเบิ้ลไม่มีนะ เข้าเลขเด่นนะคะ 16 ตุลาคมนะคะ 446 กับ 44 นะ งวดนี้จะแน่ไม่เข้านะจ๊ะ ผ่านนะ มาอีกแล้ว 3 ตัวนะคะ 1 พฤศจิกายนนะ เข้าเป็นงวดที่ 3 ของปีแล้ว 951 กับ 63 นะคะ เลข 5 เข้าเด่นนะคะ ตัวรองเนาะ และ 3 ตัวนะคะ 159 นะคะ 159 951 3 ตัวโต๊ดเข้าสวยๆเลยนะคะ ลูกค้านี่ 3 ตัวโต๊ดส.บางพลัดเข้าเป็นงวดที่ 3 แล้วนะคะของปีเนาะ ต่อในงวด 16 พฤศจิกายนนะคะ 990 กับ 14 นะคะงวดนี้เข้าเลขรอง 9 เนาะเลขรอง 9 ทั้งหลักร้อยและหลักสิบนะคะ3 ตัวยังไม่มานะ 2 ตัวไม่มานะคะ เข้าเลขรองเลขเด่นเนาะ ต่อกันในงวด 1 ธันวาคมนะคะ 097 กับ 91 งวดนี้หลุดนะคะตึ๊ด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  ขีดไปเลยนะคะ 16 ธันวาคม 757 กับ 85 นะคะงวดนี้ก็หลุดนะคะ5775 มีไหม85 8 ไม่มีนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับสูตรส.บางพลัดเข้าบ้างหลุดบ้างแต่จริงๆเน้น3ตัวเลยนะปีนี้คือเน้นๆเลยนะ3ตัวนะคะลองตามดูได้เพราะว่าให้มาแค่8ชุดด้วยนะ3ตัวนี่มีแค่8ชุดเองนะคะลองไปเล่นตามดูได้นะคะมีเข้าบ้างหลุดบ้างปกติแต่ถ้าถามแอดมินนะเข้าแบบ 70-80% ก็โอเคมากๆแล้วนะแล้วก็นี่มีเข้า3ตัวให้ชื่นใจสุดๆไปเลยนะคะลองตามดูสูตรส.บางพลัดปีนี้ใช้ได้ปีหน้าเป็นยังไงครึ่งปีหน้าเป็นยังไงลองไปตามดูกันสั่งซื้อได้นะคะที่ Lotto234 lotto234.net หรือว่าทุกช่องทางของร้านนะคะ ก็แอดมินลงสินค้าไว้ให้แล้ว ทีนี้พิเศษนะคะ เรามาดูกันในงวด 30 ธันวาคมของเสือตกถังพลังเงินดีมีโชครับทรัพย์ หรือสูตรส.บางพลัดเล่มนี้นี่เอง 30 ธันวาคมนะคะหวยเนี่ยให้เลขเด่น 8 นะคะ เลขรอง 9 เนาะเด่น 8 รอง 9 นะคะ 3 ตัวที่น่าติดตามมี 683 นะคะ 683 786 นะคะ 587 นะคะ 089 เนาะ293 496 197 398 นะคะ ลูกค้านี่ 3 ตัวมีทั้งหมด 8 ชุดเนาะ2 ตัวนะคะมี 08 83 86 87 89 นะคะ แล้วก็มี 90 93 96 97 98 นะคะ 2 ตัวเบิ้ลมี 88 กับ 99 ดูเบิ้ลด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนเลขเบิ้ลเนี่ยปีนี้ออกหลายงวดเนาะลองตามดูได้นะคะเรียบร้อยนะคะสำหรับสถิติของสูตรส.บางพลัดงวดนี้ใช้ได้เลยเนาะส่วนเล่มใหม่นะคะ ปกสีส้มสวยสันสีสันสวยสดใสเลยนะคะ เล่มใหม่เป็นรายครึ่งปีนะคะ ลูกค้าย้ำรายครึ่งปีเนาะแต่เจ้าของคนเดิมอาจารย์คนเดิมนะคะ ลองตามดูได้นะคะ ยังไงก็ ไปสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ แล้วก็ช่วยอุดหนุนเล่มจริงจากอาจารย์เขาด้วยนะคะ ร้าน Lotto234 เราขายของแท้นะคะ 100% เนาะยังไงก็ตามมาอุดหนุนได้เนาะแล้วก็จะปีใหม่แล้วสวัสดีปีใหม่กับลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่ลูกค้า Lotto234 นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทอง ถูกหวยตลอดทั้งปี 67 นะคะเฮงๆรวยๆไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ